เอาละครับคุณผู้ชมเราก็ไปพบกับการแข่งขันเรือเร็วของเทศบาลตำบลบางเสาธงอำเภอบางเสาธงจังหวัดสมุทรปราการโดยท่านนายกประจวบลีลาพัฒากรนะครับนายกเทศมนตรีเทศบาลตำบลบางเสาธง เกมวัดความเร็วของลูกผู้ชายสายน้ำนี้นะครับที่ทะยานท้าความเร็วแข่งกันบนพื้นน้ำอันกว้างใหญ่นะครับของคลองส่งน้ำสุวรรณภูมิเป็นการเสริมสร้างและพัฒนากีฬาทางน้ำเพื่อให้เยาวชนทุกภาคส่วนสนใจกีฬาประเภทนี้และอาจจะจัดเป็นมหกรรมงานใหญ่เพื่อให้ชาวโลกได้รับชมด้วยบางทีนะครับการแข่งขันเรือเร็วของไทยอาจจะได้รับความนิยมสู่สากลและก็แพร่หลายทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศก็เป็นได้ในอนาคตใครจะไปรู้จริงไหมล่ะครับความสุขสนานแม้ว่าจะประลองความเร็วจากจุดสตาร์ทถึงเส้นชัยซึ่งใช้เวลาในการแข่งขันไม่ถึง3นาทีนะครับแต่ก็เร้าใจทั้งคนขับเรือและก็คนเชียร์สร้างสีสันให้กับบรรยากาศงานแข่งเรือเร็วได้เป็นอย่างดีเชียวละครับ แม่คุณผู้ชมครับดูแดนเซอร์ข้างสนามสิครับลีลาพริ้วไหวชนิดที่หญิงลีต้องอายกันล่ะครับคุณผู้ชม
ท่านกำลัง
ขอย้ำนะครับว่านี่เป็นเหตุการณ์จริงคนในภาพก็เป็นคนจริงๆไม่ได้ใช้ตัวแสดงแทนแต่อย่างใดครับ
เปลี่ยนฝากไว้ตัวเอากลับไปใจให้เก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้แค่แรกเห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัว